ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะอ่ะเราก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สตรีมสด เอส หนึ่ง คุณภาพดีค่ะ บริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยนะก็ลองอ่านดูนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดอ่าไลฟ์สดของเราขึ้นมาเลยนะ กดที่แชร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านอ่าตรงนี้มาเลยนะ หรือว่าจะกดข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ Copy ลิงก์มาเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยนะ แล้วก็ใส่จำนวน วันนี้ก็จะเพิ่ม ร้อย คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลานะคะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลยเมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ก็จากที่เรารอไปประมาณ ห้า นาทีเนาะเขาก็ขึ้นมาเป็นอ่ะเก้าสิบสี่ คนกันแล้วนะคะ ก็เพียงรอแค่แป๊บเดียวเองนะคะ เขาก็ขึ้นยอดมาจนเรียบร้อยกันแล้วเนาะ